โอ้ยเด็กน้อยขี้คร้านไปโรงเรียนอีหลี <laughs> นอนขัดแล้วพี่น้อง เอาละซุมือคือบ่เป็นจังซี่มื้อนี้ได้พายกระเป๋าคือเป็นลายต่าง
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
แต่งตัวจ้า แต่งตัวไปโรงเรียนบุ้ยนั่งบนสูง สวัสดีนะคะ สวัสดีแม่แม่ทุกท่านทุกคนนะคะ มาอยู่กับเราช่องพังปีใหม่น้องใบข้าว พังปีใหม่น้องใบข้าว Channel นะคะ <laughs> เด็กหน่อยสะพายกระเป๋า <laughs> สะพายกระเป๋า เข้ากรุงตามหา <laughs> คิตตี้ <laughs> คิตตี้ ใส่โบสวยๆสะพายกระเป๋าคิตตี้สวยๆปะปะปะอย่าเล่นดิน โอ้ย เรามาทางไหน เดี๋ยวเราสิฟาดเอาหน้าเจ้าของ นั่นหน่อยๆก็ขั้นอยู่ <laughs> โอ้ยเนาะพุ่นหัวซักหัวขมเออแม่ก็ยืนกินหญ้าเซ้ยแล้วเนาะ เด็กน้อยก็มุดไปตัว ถอยถอยลูกถอยข้าวข้าวย่างไปหยังนั่นอืมพ่อกับอันใส่กระเป๋าให้บ่ได้จักเทื่อหนูก็อยากไปแล้วติหนูสิไปอันไปเรียนนี่สิไปเรียนหรือสิไปหยังเนาะนี่เนาะก็เปิดเทอมแล้วลาสิไปโรงเรียนเอาสิใส่ให้ลูกได้บ่บัดนี้รุ่นรุ่นรุ่น <laughs> ไปแล้ว หนีก่อนว่าสันยันได้ไปเรียน <laughs> เด็กน้อยเอ้ยในกระเป๋ามีเงินบ่ได้กระเป๋านั่นเอ้ยอย่าไปขึ้นไม่อ่ะอุ้ยเราจะปีนขึ้นไปอย่างนั้นออกมาออกมา มาเด้อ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 
ตอนไหนแล้วก็ภาพ
ไป ไปโรงเรียนกันจ้า เจอะเจอะเจอะกระเป๋าหน่อย <laughs> อย่างสวย
โรงเรียนไหนเขาเลิกเรียน
ก็เลิกเรียนแล้วก็จ้างแล้วเนาะ <laughs> เสือกหากระเป๋า ก็เลิกเรียนแล้วก็สิไปเนาะนั่นนั่น <laughs> ถูแม่ ไอติมมาแล้วจ้า ไปขายไอศครีมก็ได้ตัว ไอศครีมใบเข่าจ้า ไอศครีมใบขาวมาพี่ มาพี่ มาทางพี่ มาทางพี่ เฮ้ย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 เงาเงาโอ้ยสวนหน้าสวนหลังอยู่ <laughs> โอ้ยดำไปแล้วอู้น้ำโมหน่อยยี่หลีตัวนี้คักๆเลย
หน่อยการไปโรงเรียน
เออได้หน่อยครับ นั่นนั่น
มามาเอ๊ะไป
จะไปกินหญ้าว่าไปหอดใจดอกมือโอ้ยเด็กหน่อยสิการไปโรงเรียนนี่หลี <laughs> นอนขัดแล้วพี่น้องเอาละสุมือคือบ่เป็นจังซี่มื้อนี้ได้พายกระเป๋าคือเป็นลายตัง บ่ได้เงินใส่กระเป๋าสั่นบ่
ไม่ห่อเขา
<laughs> โอ้ย เขาก็บ่ได้ห่อ เงินก็บ่ได้ใส่กระเป๋าก็เลยขัดโอ้ยเนาะ ตาย ปุ่นฮึบเออดึงได้คือกันแล้ววะ เฮ้ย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  โอ้ ว้า มือนี้ก็เป็นจังสีวะเอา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 อย่าหมุนเข้าไปเด้อเออเออนั่นใต้เออนั่น <laughs> แม่กำลังกินหญ้า เอ้ย กวนเข้าได้ใจเลยเนาะ อืม เด็กเอ้ยเด็กน้อย ปุ่น อุ้ยนอนกัด
เรียนแล้วคุณครูสวยแล้ว หน่อยเรียนไปเรียนเติมเนี่ย
มงเด้อว่าสันแน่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 สิไปยังนั่นสิไปยังนั่น ไปยังออกมา
มามากินนะพี่
มาพี่มาพี่ อย่า
มามาพี่ มา
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
มามา
โอ้ย
อันนี้เนียนแซ่บโพด
ไปโฉ บ่ได้หอดใจดอกมื้อนี้เอ้า อืมโอ้ยสิบ่เล่นลักเด้
มาเป็นของอัน ของพี่ให้มามามา
ถอยมาถอยมาลูกมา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 เบิ่งมือหน่อยเพิ่นเกาะแม่เพิ่นหน่อย
มา
ป้าป้าป้าไปหุ่นไปกินอยู่หมองพุ่นแม่
อันนี้เนี่ยบ่อยากหยา เอ๊ะ
เออหญ้าหญ้าเหียนกินเสพอุ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งอาดากถือแม่ไว้
เอ้ย เอิ้นบ่ติงเลย
หูหนวกได้พอแท้ ว้าเร็วๆเนี่ยเร็วๆเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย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 เร็วๆเร็วๆเฮ้ยเฮ้ยเขาไปหมดแล้วอืม
เฮ้ย
สิบ่ทันเขา เจิบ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 เฮ้ย
ไปเบียดเขาหยัง เออย่างไปย่างมันตัว
สายปาดนะ ตึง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 
เฮ้ย
ตึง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  วันแรกวันแรกนะคะ สิลองไปโรงเรียนเสิร์ฟเสิร์ฟเบิงสิไปหอดโรงเรียนบ่ สิไปแวะข้างทางหม้องใด
มามามาอย่าแวะข้างทาง
มาพี่มาพี่ถือเฮ็ดหยังหยานั่นถือบ่กิน
ไป มา
กินเขี้ย มันเป็นเขี้ยอหย่างล่ะ มันมีแนวกินอยู่ติ
ผู้เที่ยน
โอ้ยมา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 เอาพี่ มามา
มามา
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว เด้อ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  ปล่อยไปหนีได้
มา
อุ้ย
เอ๊ะมันบ่มีแนวกินน้ำพักกัน
มา
มา เด็กกิน
เฮ้ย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 ตามตูดพอแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ย
ไป
ไปนี่ไปก่อน ไปฟังนี่บ่ได้แสงย้อน ตาเอ <laughs> ปาดซ้ายปาดขวาอยู่
ไป นั่งไงท่าท่าลูกนั่งท่า
จวด พอขึ้นรถแล้วไปเลย แตงแรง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 แรงแตงแรงแตงแรงแตง ฮะ ไปไป เออเออ <laughs> พูดอ่ะนี่การสิสู่เขาอีก <laughs> น้อยๆนี่เนาะ บ่ได้ย่านเด้อจ้าว่าสั่นน้อยๆนี่บ่ได้ย่านเด้อ เฮ้ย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 แกงมือปับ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  โอ้ย มื้อนี้ได้ห่อข้าวกับหยังล่ะ หืม มื้อนี้หนูได้ห่อข้าวกับหยัง เนื้อทอดติ ว่าแตะต้มไข่ <laughs> พอให้เงินไปโรงเรียนจักบาท โอ้ยห้าบาทซื้ออีมานี่ก็บ่อิ่ม <laughs> ห้าบาทจังได้สิอิ่มเนาะล่ะ เบิ่งในแม่หนูบักอย่างใหญ่แม่หุ่นหนูแม่ กินห้าบาทจังได้สิอิ่ม เนาะ พี่กาแฟก็ไปน้ำเด้อ ซื้อสู่พี่กาแฟกินน้ำใด เออ ปาดใต้ปาดขวา บ่มีหัวไตง่ายดอกมื้อนี้ ฮะ กาแฟมากาแฟ อ้าวเรามาเจอเต้ามิ่งค่ะเต้ามิ่งพี่มิ่งบุ้ย ผ่าพันคอคือมารอแต่เนาะ เออดักเพิ่นยางมาหาน้องแม่ ย่างมาหาน้องย่างมาหาน้องมาหับน้องติ ไปไปไป ไปเลยจ้าไปเลยจ้า <laughs> ซื้อรถมาตรงตรง <laughs> คนตรงแม่นเนาะ <laughs> ว้าว หมานบ่มีผู้ใดหมานบ่มื้อนี้
ได้เอาอันนี่แม่ไปให้อุ้มบุญกัน
ขี่เข้าไป
โอ้ยหมา
เพิ่นบ่กัดดอกหมาเพิ่นบ่กัดไป
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
<laughs>
มาเอาอันนี้ก่อนนี่โอ้ย
สาวสวยของเรารอข้างนอกเออต้นบักอันสีดาหน่อยแม่ไข่
ไปนะไป มาเอานี่ก่อนนี่
เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะแม่แม่สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะโอ้ยเพื่อนสาวไปโรงเรียนน้ำกันบ่อุ้ยมีตุ๊กตาแบ่งให้แบกเขาเล่นน้ำแน่เด้อ <laughs> น้องเซเว่นนะคะน้องสาวของน้องเซเว่นนะคะม้าเหล็ก <laughs>